สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูการ์ตูนในคาบวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนสระค่ะ สระแรกนะคะ สระอา สระอาเป็นสระเสียงยาวค่ะ เช่นคำว่า ตออาตา ยออายา คออาบอคาบ รออากอราก ขออาดอขาด สระที่สองค่ะ สระอี เป็นสระเสียงยาวค่ะ เช่นคำว่า ดออีดี สออีสี ปอลออีปลี คอรออีมอครีม คอรออีบอครีบ สระที่สามค่ะ สระอู เป็นสระเสียงยาว เช่นคำว่า งออูงู ปออูปู ปูไม้เอกปู ลออูกอลูก ปอลออูกอปลูก สออูบอสูบสระที่สี่ค่ะ สระเอ สระเอ เป็นสระเสียงยาว เช่นคำว่า ปอลอเอเปล ปอเอเป ขอเอเข ชอเอเฉ ลอเอเล สระที่ห้าค่ะ สระแอ สระแอเป็นสระเสียงยาวค่ะ เช่นคำว่า ลอแอแล ยอแอแย พอแอแพ แพไม้โทแพ้ รอแอกอแรก อแอบอแอบ งานของเด็กๆวันนี้ให้นักเรียนเขียนคำแต่ละสระมานะคะ อย่างละ 5 คำ สระอา 5 คำ สระอี สระอู สระเอ แล้วก็สระแอ อย่างละ 5 คำ รวมแล้วก็จะได้ 25 คำ ข้อแม้ไม่ให้เอาคำที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ ให้นักเรียนค้นหาคำใหม่ ทั้งหมด 25 คำ สระละ 5 คำ เขียนใส่สมุดคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ